ร่วมด้วยช่วยขายโดย AIS 4G Advance ไปเล่
โอ้ยเจ๊
อยู่กันอย่างนี้แหละดี
พัดอันไม่กี่ตังค์
ทำไมเดี๋ยว คือทำไมมันมืดตึ๊ดตื้อแล้วมันก็ร้อนขนาดนี้อะคะ
เอาพัดไป ไม่ต้องบ่นเจ๊ตัดไฟเอง
เอา
เดือนที่แล้วค่าไฟพุ่งไปโอ้โห
เป็นหมื่น
มากกว่าทุกปีที่ผ่านมา
แล้วก็เลย
เดือนนี้ฉันก็เลยตัดไฟซะเลยจะได้ประหยัด
มีอย่างที่ไหนพ่อค้าแม่ค้า ของตลาดเรานะเอาลูกเอาเมียเอาผัวมาอยู่มากินเอาผ้ามาซักเอามารีดด้วยใช้ไฟของตลาดหมดเลยเพราะฉะนั้นอย่าอยู่ดีกันเลยตัดไฟ
เดี๋ยว อันนั้นมันน่าจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ผิดมาก
เอา
ทำไม
คือเจ๊ควรจะจัดระเบียบใหม่ไหมคะคือถ้าเล่นตัดไฟแบบนี้ลูกค้าก็กระเจิงหมดเอางี้ไหม
มีหน้าเงียบใช่
หนูพาไปดูวิธีการประหยัดไฟของพี่จัมโบ้ดีกว่าเจ้าถิ่นเมืองกาญเขามีวิธีของเขาเก๋ด้วยไปดูค่ะ
เอามาเอามา
งั้นไปดู
คุณผู้ชมครับในตัวเมืองกาญยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกหลายที่เลยนะครับงานนี้พี่จัมโบ้เจ้าถิ่นพาเที่ยวของเราจะพามาตบท้ายด้วยของหวานกันบ้างล่ะครับ
พี่จัมโบ้แนะนำร้านนี้
ร้านนี้เลยครับแม่อุไรข้าวเหนียวมะม่วง
แม่อุไรข้าวเหนียวมะม่วง
ของแท้ต้องหลังป่าช้าอังกฤษข้าวเหนียวมะม่วงของแท้
ต้องอกร่อง
ลองดมดูสิครับว่าอกร่อง อกร่องเนี่ยมันคือต้องบอกว่าเป็นราชินีของมะม่วง
มันหอมเนาะ
แล้วพอเวลากินอ่ะมันจะละลายในปาก แต่มันจะมีเสี้ยนอยู่หน่อยๆเห็นไหมครับ
อ๋อคือมันต้องมีเสี้ยนหน่อยถึงจะแบบ
มันต้องมีเสี้ยนหน่อย
แต่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่พี่จัมโบ้พามาดูก็คือโรงเรียนสอนศิลปะนะครับซึ่งพี่จัมโบ้แบ่งพื้นที่เล็กๆภายในบ้านทำเป็นคลาสเรียนศิลปะสำหรับเด็กๆในเมืองกาญที่สนใจในการวาดภาพครับ
อันนี้เป็นห้องแกลเลอรี่ทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะเปิดเป็นโรงเรียนสอนศิลปะเด็กโดยที่จะมีครูเล็กค่ะเป็นศิลปินท้องถิ่นครับ
ว้าว ส่วนใหญ่ถ้าน้องๆมาเรียนที่นี่จะได้อะไรบ้างคะ
จุดประสงค์หลักคือได้ความเพลิดเพลินนะครับแต่ที่สองคือให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เพราะตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องสมาธิกับเรื่องโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ค่ะ
ขนาดหนักในเด็กทุกคนตอนนี้นะเพราะว่า
หมายถึงว่าเด็กในรุ่นนี้ก็มีโทรศัพท์มือถือใช้กันหมดแล้ว
มีทุกคนฮะ
คือพก
ทุกคนเล่น
ทีนี้
กันหมด
เกม
ต้องเล่นเกมฮะแล้วก็ติดอะไรไม่รู้ในโทรศัพท์ผมต้องยึดโทรศัพท์ทุกคนเลยก่อนที่เขาอยู่กับตัวเองเนี่ย2
อ๋อเล่นเกม
ชั่วโมงจากการวาดรูปเนี่ยครับ
วันละ2 ชั่วโมง
ภาพเหล่านี้นะครับน้องๆก็จะได้เอากลับบ้านไปอวดคุณพ่อคุณแม่นะครับแต่ถ้าใครอยากได้ภาพวาดศิลปะจากฝีมือชั้นครูก็ต้องมาที่ The Journey House นะครับที่นี่เคยเป็นบ้านหลังเก่าของพี่จัมโบ้แต่ก็ปรับปรุงใหม่ให้เป็นที่พักซึ่งพี่จัมโบ้เรียกว่าบูติกบ้านนอกครับ
มันเป็นความ ความตั้งใจของเราที่จะทำเป็นโรงแรมเป็นแกลเลอรี่ เห็นไหมคะว่าทางเป็นโถงทางเดิน
อืม
เพื่อที่จะโชว์เรื่องของภาพถ่ายอะไรได้ มันมีศิลปินท้องถิ่นอยู่ในเมืองกาญจน์หลายคน แล้วก็เป็นระดับศิลปินแห่งชาติอยู่เมืองกาญจน์หลายคน ไม่มีพื้นที่แสดงงาน
ไม่ได้มีสถานที่อืม
ใช่เราก็เลยอยากจะ support เขา
อืม
โดยใช้โรงแรมเนี่ยเป็นแกลเลอรี่
มาที่นี่นะครับคุณผู้ชมก็จะได้นอนพักพร้อมกับชื่นชมผลงานศิลปะได้ทุกมุม ทุกภาพขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับศิลปินคนเมืองกาญจน์เรียกได้ว่าซื้อภาพก็ได้บุญ มานอนพักก็ได้บุญเช่นกันนะครับ
ที่นี่ ทุกห้องมีมิเตอร์ไฟฟ้า
อืมหมายความว่าไงคะ
งงไหมครับ เราจะมีค่าเฉลี่ยการใช้ไฟ โดยเฉลี่ยห้องหนึ่งเนี่ยจะใช้ไฟต่อคืนกี่ unit
อือฮึ
ถ้าเขาช่วยเราประหยัดไฟ
อืม
นั่นก็คือพอกี่ unit ที่ลดลง เวลา check out เราคืนสตางค์ให้เขา
ว้าว
แต่เราไม่ได้คืนเป็นสตางค์ตรงๆเราจะมี
อ่ะแล้วทำยังไงคะ
3 กองทุน กองทุนแรกก็คือกองทุนเพื่อพระพุทธศาสนา
อืม
2 กองทุนเพื่อสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
3 กองทุนเพื่อการศึกษาเด็ก
คือแล้วแต่ว่าจะเลือกอะไร
เราแค่อยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกค้าที่มาพัก ได้รู้สึกเห็นคุณค่าของการประหยัด
ใช้ไฟด้วยอืม
ได้รักษาสิ่งแวดล้อมได้มีส่วนร่วม มันก่อทำให้เกิดเขามีความสุขอะ
อืมใช่นิดๆหน่อยๆก็ยังด
แล้วเขารู้สึกว่าอยากแบ่งีปัน
ต้องร่วมอนุโมทนาสาธุจริงๆแล้วครับวันนี้ครบเรื่องกินฟินเรื่องเที่ยวกันอีกแล้วเชิญชวนคุณผู้ชมแวะมาเที่ยวเมืองกาญกันได้ขับรถจากกรุงเทพเพียง2ชั่วโมงนิดๆนะครับก็สามารถหาความสุขได้ที่จังหวัดกาญจนบุรีกันแล้วนะจ๊ะ
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะใครที่ไปเมืองกาญก็อย่าลืมแวะไปหาพี่จัมโบ้นะคะเรียกว่าพี่จัมโบ้นี่เป็นกูรูเป็นแบบกูรูของเมืองกาญเลยเพราะว่าแกทำทุกอย่างจริงๆ
จ้ะ โอ้ย เลิศ
ทั้งทัวร์นะชมรมเครือข่ายต่างๆรู้จักทุกคนที่อยู่ที่นั่นจริงๆ
แกเป็นเจ้าที่ที่นั่น
ใช่
เจ้าถิ่น
โอ้เจ้าถิ่นนะ
เจ้าถิ่นพาเที่ยว
เขาทำ
มันคนละอันเหรอคะ
เจ้าที่เราต้องจุดธูปแล้วถึงจะคุย
จุดธูป
พี่จัมโบ้ต้องจุดธูปนะคะ
กับเขาได้ ไอ้
ต้องจุดธูปนะคะ
มาเป็นตัวตัวอยู่ค่ะมาเป็นตัวตัวอยู่
ล่าสุดมีซาลาเปาไส้
เนี่ยหน่อ
ไส้หน่อไม
หน่อไม้โอ้โหและมีที่นี่ที่เดียวนะคุณผู้ชมคะมีกินที่เมืองกาญจน์ที่เดียวเพราะฉะนั้นถ้าแวะไปนะต้องแวะไปชิม
ไม้ อ้ยากกินน่ะ เห็นไหมเนี่ยของทุกที่นะมีอะไรดีๆทั้งนั้นเพราะฉะนั้นใครมีข้อมูลอะไรดีๆนะคะส่งมาให้เราค่ะแล้วคุณจะได้เป็นเจ้าถิ่นพาเที่ยวแบบพี่จัมโบ้อย่างเงี้ยอ้าววันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณก็ได้สุขใจไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้าเอชาเอชาเรามีเรื่องราวมากมาย ตลาดสดพระราม 4
โพลีพลัสจัดให้